สวัสดีครับกิตติครับเอาบ้านมาฝากครับบ้านหลังนี้นะฮะถ่ายไปแล้วครั้งหนึ่ง นะครับหรือว่ามีคนสั่งออเดอร์มาอาจก็อาจจะทำใหม่ให้ได้ หรือจะเอาหลังนี้ก็ได้นะครับคุยได้ครับบ้านหลังนี้ทรงโมเดิร์นข้างหลังผมยกสูง แล้วก็บิ้วแบบแนววินเทจครับของพี่อำไพแสงสวรรค์ค้าไม้ในทุ่งสงนครศรีธรรมราชเดี๋ยวไปดูด้านในดีกว่า นี่ฮะออฟฟิศอยู่นี่ฮะออฟฟิศอยู่นี่เดี๋ยวให้ดูบ้านก่อนครับ เสาเนี่ยเป็นเสา โครงเหล็กนะครับ บิ้วเสาแล้วก็ไม้หุ้มไว้ครับ นี่ฮะบิ้วเสาดูมันใหญ่นะก็เรียกแบบแนววินเทจทรงโมเดิร์น แบบประยุกต์นะครับฝาเนี่ยใช้ไม้เฌอร่า นะครับวันนี้ กิตติเอามาฝากครับบ้านหลังนี้นะฮะเดี๋ยวเรามาดูพื้นที่ใช้สอยก่อน นะครับ ก็พูดตามที่เขาเขียนไว้นะครับนี่ ราคาบ้านนะครับนะถ้าเกิดว่าไม่ยกสูง ห้าแสนเก้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทแต่ ถ้ายกสูงก็คือ หกแสนแปดหมื่นสองพันห้าร้อย บาทต่อรองได้ครับอยู่ในอำเภอทุ่งสง นะครับบ้านหลังนี้กว้างเจ็ดนะครับลึกเดี๋ยวบอกอีกทีครับ สาม สาม หกนะครับหก เจ็ด เจ็ดเมตรห้าสิบ ลึกประมาณ แปดเมตรกับ เจ็ด เมตรห้าสิบนะเอาเป็นว่าตรงนี้ระเบียงหนึ่งเมตรห้าสิบแล้วกันนะครับ ตรงนี้สาม สาม หก หก เจ็ด เจ็ดเมตรห้าสิบคูณเจ็ดเมตรประมาณครับ โครงเหล็กนะฮะฐานล่างนะฮะเหล็กชุบกัลวาไนซ์ นะครับ วันนี้กิติเอามาฝากครับมาแล้วหลังนี้ถ่ายแล้ว ฝาในใช้ไม้เฌอร่าเตแบบแป้นเกล็ดนะฮะ สมัยก่อนก็เรียกว่าแนวแบบทับซ้อนนะครับหลังคามุงด้วยเมทัลชีตนะครับโครงสร้างเนี่ยเป็นเหล็กนะครับ แต่ถ้าเกิดว่า เพื่อนๆบอก อยากทำใหม่สไตล์แบบนี้ใช้ไม้ได้ไหมได้ครับ ก็อีกราคาหนึ่งเพราะฉะนั้นเพื่อนๆดูแล้วมีหลายราคาเลือก รายละเอียดต่างๆเบอร์โทรศัพท์พี่อำไพอ่ะผมกิติแปะไว้ที่หน้าคลิปวิดีโอนะครับ อย่าลืมนะครับนะฮะบ้านหลังนี้ อยู่ในอำเภอทุ่งสง ห่างจากทุ่งสงแค่ประมาณสิบแปดกิโลนะฮะก่อนจะถึงนาโพ นะครับพี่อำไพอยู่ตะกัวป่าเขาหลักนะฮะโทรหาได้ คุยสอบถามได้มาดูรายละเอียดใต้ถุนบ้านนิดหนึ่ง ความสูงอยู่ที่ประมาณสองเมตร สองเมตร ยี่สิบประมาณนั้นนะครับท่านผู้ชม มีการบิ้วใต้ถุนบ้านด้วยบิ้วแบบเป็นลวดลายตีแบบแนวเรียบแล้วก็ เล่นลูกเล่นนะครับมีบางช่วงก็แนวเรียบเข้าบางใบ บางช่วงก็ตีแบบตาข่ายใยแมงมุมบางช่วงก็แบบข้าวหลามตัดอะไรแบบทำนองนี้ครับท่านผู้ชมลักษณะการทำแต่ละคนช่างไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้าลูกค้าดูแล้วนะครับอยู่ที่ความชื่นชอบนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ว่ากันนะครับใครชื่นชอบแบบไหนก็ ดูคลิปกิติ ThaiTime Channel มาฝากแล้วเราไปดูด้านบนนิดหนึ่งว่าสภาพบ้านจะเป็นยังไงครับ นี่ฮะ ทางขึ้นบันไดใช้โครงเหล็กหลังนี้นะครับแต่เพื่อนๆบอกว่าไม่อยากได้โครงเหล็ก พี่ก็เปลี่ยนได้ไหม เปลี่ยนได้ครับ เขาใช้เหล็กเชื่อมต่อฐานไม่ต้องห่วงเลยครับนะฮะ มีสองช่วงครับช่วงแรกก็สาม สามขั้นบันไดเดี๋ยวก็ปูสมาร์ทบอร์ดแล้วก็ลงสีให้ นะครับแต่เพื่อนๆอยากได้โครงไม้ก็บอกพี่อำไพ นี่ครับแล้วก็ปูสมาร์ทบอร์ดก็อยู่ตรงนี้ประมาณหนึ่งเมตรยี่สิบคูณหนึ่งเมตรยี่สิบ บันไดทางขึ้นเนี่ยความกว้างก็ ประมาณหนึ่งเมตรถึงหนึ่งเมตรยี่สิบตรงนี้ครับท่านผู้ชมน่าจะไม่ถึงหนึ่งเมตรนะเมตรเดียวครับเมตรเดียวไม่ถึงหนึ่งเมตรยี่สิบขอโทษที แต่ว่าระเบียงตรงนี้ก็เกินหนึ่งเมตรห้าสิบคูณ สามเมตรห้าสิบนะครับท่านผู้ชมนะฮะใช้ไม้นะที่เหลือนะฮะลูกกรงเป็นกรงเหล็กนะครับ ตัวเรือนบ้านเสาเสคานรอดพวกนี้ใช้เหล็กหมดเลยซึ่งชุบกันวันไหน ก็คือกันสนิมนะครับอ่ะผมให้ดูฝ้าเพดานนะฮะ ฝ้าเพดานเนี่ยใช้แผ่นยิปซัมบอร์ด อ่าขอโทษที อ่าซีเมนต์บอร์ดนะฮะซีเมนต์บอร์ดแผ่นยิปซัมบอร์ดนี่ไม่ใช่ นะครับแล้วก็ ฝาบ้านน่ะใช้อาจจะเป็นซีเมนต์บอร์ดผสมผสานด้วยสมาร์ทบอร์ดในห้องน้ำครับอ่ะมาดูข้างเข้าประตูก่อนนะครับ ประตูทางเข้านะครับใช้ไม้รักเขา เขาเรียกว่าฟักแนวนอนนะฮะลูกฟักลูกฟักแนวนอนนะท่านผู้ชมอยู่ในวงการบ้านเนี่ยก็โอเคพอประมาณนะฮะ โอเคครับนี่คือประตูทางเข้าเป็นประตูสไลด์ออกซ้ายขวาห้องนอนครับห้องนอนโหนี่มีการแยกห้อง ขนาดสองเมตรห้าสิบนะครับคูณสามเมตรห้าสิบนะครับห้องนอนต้องรับแขกก่อนครับโทษทีโทษทีโทษที ฝาห้องอันนี้เล่น ใช้แผ่น ยิปซัมบอร์ดนะนะฮะฝ้าเพดานก็น่าจะตัวเดียวกันหรือเปล่าแผ่นยิปซัมบอร์ดนะตัวเดียวกัน หรือว่าซีเมนต์บอร์ดก็ได้นะครับซีเมนต์บอร์ดเนี่ยส่วนมากก็จะตีกรอบนอกนะท่านผู้ชม ผมเองก็ก็ทาสีแล้วไง ทาสีแล้วเนี่ยผมเป็นคนรีวิวผมไม่ได้ถามเขาอ่ะ ก็มันราคาเกรด ก็ไล่เลี่ยกันนะฮะเอาเป็นว่าซีเมนต์บอร์ดแล้วกันนะ แผ่นยิปซัมเนี่ยเดี๋ยวนี้เขาไม่ไม่ค่อยใช้มาตีฝ้าฝาห้องกันแล้วใช้ซีเมนต์บอร์ดดีกว่าเกรดดีกว่าอยู่แล้ว วันนั้นพี่ก็บอกครั้งแล้วผมลืม นะฮะ ห้องนอนนะฮะห้องนอน นะ สามเมตรห้าสิบคูณ สามเมตรครับ เมื่อกี้เราอยู่ห้องรับแขกนะ หน้าต่างแบบบาน สไลด์นะฮะผมไม่สไลด์ออก นี่สไลด์ก็ได้ฮะสไลด์ให้ดูฮะ โอเคครับเป็นหน้าต่างบานสไลด์แบบเล่นลูกฟักนะฮะท่านผู้ชม นะฮะฝ้าเพดานก็เหมือนกันนะฮะตีอย่างนี้ครับก็ตีแนวเรียบแล้วก็มีไฟทรงกลมก็เรียกไฟซาลาเปาฮะ ด้านหลังก็หน้าต่างแบบ สไลด์เหมือนกันครับนะฮะไม้ที่เห็นนะลวดลายไม้สวยงามก็คือไม้รักเขานะฮะเป็นไม้สั่งมาจากมาเลเซีย เป็นไม้ใหม่นะครับโอเคครับนี่คือด้านหลังนะฮะผมเปิดสไลด์หนูโอ้โหโครงการเพียบไพ โอ้โหเพียบเลยฮะท่านผู้ชมดูนะฮะ โครงการใหญ่ไม่ใหญ่ดูฮะดูคลิปไปหมดทุกหลังแล้วกันนะครับเดี๋ยววันนี้โอ้โหกว่าจะเสร็จนะ โอเคครับข้างหลังนะฮะทรงโมเดิร์นสวยงามมากเดี๋ยวเรามาดูหลังนี้ให้จบก่อนโอเค บ้านหลังนี้นะครับตอบโจทย์ลูกค้าราคาถูกมากๆครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูออกจากห้องรับแขกเข้ามาห้องนอนออกจากห้องนอนมีเปิดประตูได้สองช่วงเลยครับ ห้องนอนก็มาห้องนอนอีกห้องหนึ่ง นะฮะแล้วก็สามารถจากห้องรับแขกมาออกนอนอีกห้องหนึ่งสรุปว่าบ้านหลังนี้สองห้องนอนหนึ่งห้องรับแขกแล้วนะ เห็นไหมฮะนี่คือบรรยากาศนะครับผมเดินหมุนถอยหลังแล้ว อ่ะมาบรรยายครับพื้นเนี่ยใช้ไม้แผ่นเดียวตีนะครับ หน้ากว้างก็ประมาณหน้า หน้าหก นะหน้าหกแผ่นไม้หน้าหกในการตีพื้นนะฮะหน้าต่างแบบตีสไลด์นะครับ แล้วก็อย่างที่เห็นนะนี่คือบรรยากาศของห้องนะครับหน้าต่างสไลด์มีประตูเปิดไปข้างหลังด้วยครับทำให้เรียบร้อยครับใช้แผ่น ซีเมนต์บอร์ดนะฮะผสมผสานด้วยสมาร์ทบอร์ดนะครับท่านผู้ชมนี่ปูห้องน้ำนะฮะ นี่ ห้องน้ำก็เหมือนกันครับปูกระเบื้องไว้เรียบร้อยแล้วครับข้างบนก็แผ่นยิปซัมบอร์ดข้างๆนะฮะข้างๆคือเขาผสมผสานนะครับผมก็ไม่มั่นใจว่าตัวไหนกันแน่ถ้าผิดพลาดประการใดผมขอโทษเพื่อนๆด้วย โอเคครับบ้านหลังนี้สรุปให้ฟังนะครับบ้านหลังนี้นะฮะทรงโมเดิร์นยกสูงประมาณสองเมตรยี่สิบนะครับ โครงเหล็กนะครับเหล็กชุบกัลวาไนซ์นะครับ นะครับบ้านหลังนี้นะครับหน้ากว้างประมาณเจ็ดเมตรนะเจ็ดเมตร นะฮะ ก็ มีหนึ่ง ตรงตรงนี้ไม่มีนะฮะแต่ระเบียงเนี่ยที่เออบันไดนะเขาไม่มีซุ้มบันไดให้นะเป็นโครงเหล็กนะฮะ สุเออจะไปเป็นตรงนู้นระเบียงนะ เอาเป็นว่าหนึ่งระเบียงครับหนึ่งห้องนอนเออหนึ่งห้องรับแขก พูดผิดเนี่ย นะหนึ่งระเบียงหนึ่งรับห้องรับแขกแล้วก็สองห้องนอน อ่าแล้วก็หนึ่งห้องน้ำครับราคาก็ไม่แพงครับอย่างที่ผมบอกครับถ้าไม่ยกสูงห้าแสน ห้าแสนเก้าหมื่นหนึ่งพันบาทถ้ายกสูงหกแสนแปดหมื่นสองพันบาท ถามว่าทำไมราคาหลังใหญ่ขนาดนี้ถึง ราคาไม่สูงก็ เป็นโครงเหล็กแล้วก็ข้างในตีฝ้าด้วย smart board cement board นะครับ แผ่นยิปซัมบอร์ด ราคาเลยไม่ไม่ไม่สูงอย่างที่คิด อยากทราบรายละเอียดอยากรู้อะไรอยากต่อรองอยากขอพิกัด พี่อำไพ โทรมาเลยเบอร์อยู่หน้าคลิปราคาบอกไปแล้วแล้วก็ดูหน้าคลิปด้วยวันนี้ ขอบคุณมากที่ดูคลิปจนจบอย่าลืมกดติดตามให้ Channel กิติด้วย ThaiTime Channel แล้วจะดันด้นไปทั่วประเทศไทยเลยไปหาบ้านน็อคดาวน์เลือกกันเลยนะฮะชอบโครงการไหน โทรหาเจ้าของโครงการ อ่าขอโทษคอมเมนต์ ที่คอมเมนต์ก็มาตอบไม่ทันครับไม่ใช่ไม่อยากตอบครับ สิบช่องครับ ตอบไม่ทันจริงจะพยายามทยอยตอบแล้วกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับวันนี้ลาก่อนครับสวัสดีครับ